เอาค่ะ จักรยานอากาศนะ air bicycle นะคะ ทางบ้านทำตามได้เลย อ่ะ นับ ถึงร้อยนะคะ หนึ่ง ไม่ต้องหันมามองหน้าค่ะ ร้อยหนึ่งปั่นไป
หก
เจ็ด
แปดเก้า
ทางบ้านทำตามได้เลยนะคะ ท่านี้เป็นท่านอนที่ทำง่ายๆ อยู่บนเตียงนอนก็ทำได้ค่ะ ปั่นไป ปั่นนะคะ ปั่นนะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
ทางบ้านนะคะ อยู่บ้านนะคะ นอนบนเตียงสบายๆ ปั่นจักรยานไป air bicycle
ห้าสองห้าสามห้าสี่
ปั่นนะคะ ปั่นนะ เราไม่เอาเท้าขึ้นลงนะคะ เราคิดว่าเราปั่นจักรยานนะ
หกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
ขึ้นมา
เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
เออ เก่งมาก
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด
ทางบ้านทำตามได้เลยนะคะ วันละร้อยวันละร้อย รับรองเลยน่องสวย ขาเรียว
เก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
เก่งมาก ขอบคุณมากค่ะ